All right, quiet on the set.
Camera speed.
Sound production, take one.
สวัสดีครับ ผมนายเตชิต ติยวัฒน์นะครับ
และดิฉัน นางสาวรัตนาภรณ์ ศรีพรหม
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอหลักปรัชญาแห่งความพอเพียงเพื่อพัฒนาชุมชนกันนะครับ โดยเศรษฐกิจพอเพียงในระดับชุมชนนั้น เป็นเศรษฐกิจพอเพียงระดับที่สอง ซึ่งเป็นเศรษฐกิจพอเพียงก้าวหน้าที่เน้นความพอเพียงในระดับกลุ่มหรือองค์กร คือเมื่อบุคคลหรือครอบครัวมีความพอเพียงในระดับหนึ่งแล้ว ก็จะรวมพลังกันในรูปแบบกลุ่มหรือสหกรณ์ เพื่อรวมดำเนินการในด้านต่างๆ ทั้งด้านการผลิต การตลาด ความเป็นอยู่ สวัสดิการ การศึกษา สังคม และศาสนา โดยอาจจะได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหน่วยราชการ มูลนิธิ และเอกชน เป็นต้นนะครับ โดยชุมชนพอเพียงประกอบด้วยกลุ่มคนและครอบครัวต่างๆ ที่ใฝ่หาความก้าวหน้าบนพื้นฐานของปรัชญาแห่งความพอเพียง คือมีความรู้และคุณธรรมเป็นกรอบในการดำเนินชีวิตจนสามารถพึ่งตัวเองได้
การร่วมมือกันของคนในชุมชน ชาวบ้านจะมารวมกลุ่มกันทำกิจกรรมต่างๆ ที่สอดคล้องเหมาะสมกับสถานภาพภูมิสังคมของแต่ละชุมชน โดยพยายามใช้ทรัพยากรต่างๆ ที่มีอยู่ในชุมชนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผ่านการร่วมแรง ร่วมใจ ร่วมคิด ร่วมทำ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลหลายสถานภาพในสิ่งที่จะสร้างประโยชน์สุขของคนส่วนรวม และความก้าวหน้าของชุมชนอย่างมีเหตุผล โดยอาศัยสติปัญญา ความสามารถของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง อีกทั้งยังต้องอยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์สุจริต อดกลั้นต่อการกระทบกระทั่ง ขยันหมั่นเพียร มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และช่วยเหลือแบ่งปันกันระหว่างสมาชิกชุมชน จนนำไปสู่ความสามัคคีของคนในชุมชน ซึ่งเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีของชุมชน นำไปสู่การพัฒนาของชุมชนที่สมดุล และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ จนกระทั่งสามารถพัฒนาไปสู่เครือข่ายระหว่างชุมชนต่างๆ ได้ การประยุกต์ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงในระดับชุมชนนั้น จึงเรียกได้ว่าเป็นการใช้หลักปรัชญาในขอบเขตที่กว้างขึ้นกว่าในระดับบุคคลและครอบครัว ซึ่งต้องอาศัยความร่วมแรง ร่วมมือ และร่วมใจจากคนจำนวนมากขึ้น เพื่อจะร่วมกันทำสิ่งต่างๆ ที่เกิดประโยชน์แก่คนกลุ่มอื่นในชุมชนด้วยมิได้สร้างประโยชน์ให้แต่ตนเอง หรือครอบครัวเพียงอย่างเดียว
แนวทางการประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงในระดับชุมชน
1 ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงหมายถึงชุมชนที่สมาชิกของชุมชนรวมตัวกันตั้งแต่10 ครัวเรือนขึ้นไปสามารถพึ่งตนเองได้มีความสามัคคีรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมต่างๆที่สร้างประโยชน์สุขให้กับชุมชนและส่วนรวม 2 ในการดำเนินกิจกรรมตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชน ควรดำเนินการในรูปของคณะกรรมการของชุมชนและคณะกรรมการดังกล่าวควรมีหน้าที่ในการกำกับ การดำเนินงานและการประเมินบทบาทของชุมชนในเรื่องความสัมฤทธิผลของการเป็นชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วย 3 แนวทางในการประยุกต์ใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในระดับชุมชน มีประเด็นสำคัญที่ควรดำเนินการ 2 ข้อดังนี้ 3.1 ในภาพรวมของชุมชนหรือหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงควรมีครอบครัวหรือครัวเรือนที่ดำเนินชีวิตตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า50% หรือระดับปานกลาง 3.2 การดำเนินงานของชุมชนตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มี 5 ประเด็นสำคัญดังนี้หัวข้อ 1 ความพอประมาณมี 3 องค์ประกอบ 1 ควรมีการผลิตเพื่อบริโภคในชุมชน หากมีเหลือจึงจำหน่าย 2 วิเคราะห์ศักยภาพของชุมชนแล้วปฏิบัติตามหลักการพึ่งตนเองโดยใช้ทรัพยากรภายในชุมชนเพื่อพัฒนาชุมชน 3 มีการวางแผนค่าใช้จ่ายและจัดสรรค่าใช้จ่ายเพื่อการพัฒนาชุมชนอย่างเหมาะสมหัวข้อ 2 ความมีเหตุผลมี 2 องค์ประกอบ 1. สมาชิกของชุมชนต้องมีส่วนร่วมในการศึกษาและวิเคราะห์สภาพเศรษฐกิจและสังคมของชุมชนโดยสมาชิกของชุมชนควรมีส่วนร่วมในการคิดและวางแผนโดยคำนึงถึงผลลัพธ์และผลกระทบวิเคราะห์ปัญหาและอุปสรรคในการพัฒนาร่วมดำเนินการติดตามและประเมินผล 2 ชุมชนต้องรู้จักใช้และจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างฉลาดรอบคอบ โดยเลือกใช้ทรัพยากรที่คำนึงถึงความยั่งยืนสมดุลและความสงบสุขในสังคม หัวข้อ 3 การมีภูมิคุ้มกันที่ดีมี 9 องค์ประกอบ 1 มีการสนับสนุนให้ครอบครัวและครัวเรือนทุกบ้านทำบันทึกหรือบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างสม่ำเสมอ 2. สนับสนุนให้ครอบครัวหรือครัวเรือนมีการออมเงินเพื่อรองรับความจำเป็นฉุกเฉินหรืออุบัติภัยต่างๆ 3. ส่งเสริมให้ชุมชนมีการแบ่งปันกันและช่วยเหลือกันในชุมชน โดยการทำเป็นเครือข่ายความช่วยเหลือและการประกอบอาชีพต่างๆในชุมชน 4. การส่งเสริมให้ชุมชนรวมกลุ่มเป็นจิตอาสาหรืออาสาสมัครเพื่อช่วยเหลือกันในชุมชน 5. การส่งเสริมให้ชุมชนมีการออกกำลังกายและเข้าถึงบริการสุขภาพที่ดีทั้งของชุมชนและของรัฐ เมื่อยามเจ็บป่วย 6 ชุมชนมีการจัดการและจะทำแผนปฏิบัติการเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น การปลูกป่าการมีระบบจัดการขยะที่ดีเป็นต้น 7 ชุมชนควรมีความหลากหลายในการผลิตทั้งอาชีพหลัก อาชีพรองการตลาดหลักและการตลาดรอง เพื่อลดความเสี่ยง 8 ชุมชนควรมีกิจกรรมสร้างงานและสร้างรายได้ในชุมชน 9 ชุมชนควรมีการจัดตั้งองค์กรและกองทุนเพื่อช่วยเหลือสมาชิกและสวัสดิการต่างๆแก่คนในชุมชนเช่นกองทุนสัจจะออมทรัพย์กองทุนมาปนกิจสงเคราะห์กันในชุมชนเป็นต้น หัวข้อ 4 การสร้างองค์ความรู้ในชุมชน มี 5 องค์ประกอบ 1 ชุมชนควรมีการใช้หลักวิชาการในการดำเนินโครงการและกิจกรรมของชุมชน โดยมีการเผยแพร่ความรู้ภายในชุมชน 2. ชุมชนมีการจัดเวทีประชาคมและจัดให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันภายในชุมชน 3 ชุมชนมีศูนย์เรียนรู้ของชุมชน รวมทั้งศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง 4 ชุมชนมีการใช้ภูมิปัญญาของคนในชุมชน เพื่อการพัฒนาของชุมชน มีการถ่ายทอดองค์ความรู้และประสบการณ์การดำเนินชีวิตและการประกอบอาชีพจากผู้รู้ให้แก่คนในชุมชน 5 ชุมชนมีการพึ่งตนเองโดยความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชนเพื่อการพัฒนาชุมชน 6 ชุมชนมีการจัดทำแผนพัฒนาของชุมชนและสมาชิกมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวาง หัวข้อ 5 การยึดหลักคุณธรรมในชุมชนมี 5 องค์ประกอบ 1 มีผู้นำชุมชนที่เข้มแข็งและมีสัมพันธ์ที่ดีต่อสมาชิกในชุมชน 2 สมาชิกในชุมชนให้ความร่วมมือและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน 3. สมาชิกในชุมชนยึดหลักปฏิบัติที่กำหนดร่วมกันอย่างเคร่งครัด 4 ชุมชนมีการพัฒนาวัดหรือศาสนสถานในชุมชนหรือจัดให้มีแหล่งเรียนรู้ด้านคุณธรรมและจริยธรรมในชุมชน 5. ชุมชนมีการขยายผลเรื่องการประยุกต์ใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่ชุมชนอื่นๆและร่วมมือเป็นเครือข่าย
ต่อไปนะครับคือตัวอย่างของชุมชนพอเพียงสานต่องานพ่อ คือชุมชนบ้านบัวจากปัญหาสารเคมีสู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบครับผม เราจะมารับชมคลิปกันเลยนะครับ
พื้นที่นี้นี่ก็มีอยู่ประมาณ 1,000 ไร่ก็จะทำเป็นนาอินทรีย์ทั้งหมด ปี 32 เนี่ยมีคนไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาล1คน แล้วก็ต้องการเลือดก็ส่งคน 10 คนไปบริจาคเลือด ปรากฏว่า 10 คนที่ไปบริจาคเลือดเนี่ยเลือดที่ใช้ได้ได้แค่คนเดียว ถ้าเราไม่หยุดจากปี 32 มาถึงปัจจุบันประชากรเราจะเหลือเท่าไหร่ เราต้องดึงเอาสิ่งแวดล้อมกลับมาแล้วก็คุณภาพชีวิตคนและน้ำกลับมา จากปี 32 ถึง 40 เนี่ย ในชุมชนก็มาทำโครงการคือลดละเลิกด้านสารเคมีทำอยู่ 8 ปี จาก 90% ลดเหลือ 70% 70% ลดเหลือ 50 50% ลดเหลือ 30 จนถึงปัจจุบัน ข้าวอินทรีย์เนี่ย 1,000 ไร่ ที่เราได้ทำการปลูกทำระบบทั้งหมดเนาะเราจะรับซื้อแพงกว่าท้องตลาดไปกิโลละ2 บาท แล้วก็ตอนนี้นะเราก็สีข้าวนี้แปรรูปส่ง
หลังจากกินข้าวอินทรีย์มีสบู่อินทรีย์มีลิปอย่างแล้วคือชาวบ้าน ลดรายจ่ายตอนนี้แล้วก็เพิ่มรายได้ได้อีกนะจ๊ะคือชาวบ้านบ่ต้องได้ออกไปทำงานตั้งใดเนาะลูกหลานต่างเต้าหน้าอาจจะกลับมาอยู่ในบ้านมาสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นของในหมู่บ้านนี่อีกนะจ๊ะเนาะ
ที่บ้านบัวเนี่ยมาทำเป็นทิศทางเดียวกันได้ 100% เนี่ยผมจะเอามาทำ 30% ก่อน 30% ทำสำเร็จปุ๊บ 50% มาปั๊บอีก 20% ไม่เอาขาลูกเดียว เราก็เข้าไปเจาะได้ให้ประธานคุ้มพาไปอบรมไปศึกษาดูงานในครัวเรือนก็มีการรณรงค์ปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ ผักปลอดสารพิษ จุดแข็งที่นี่เนี่ยคือความสามัคคีเนาะอยู่แบบเครือญาตินะครับคือเอื้ออารีต่อกันนะครับพริกบ้านเหนือมะเขือบ้านใต้ที่นี่นะแล้วก็อยากจะให้ชุมชนผมเนี่ย มีสุขภาพที่ดี อยู่ม่วนกินหวานนะครับที่บ้านบัวนะครับ